ชายผู้นี้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ตั้งแต่พ.ศ. 2530 จนถึงปัจจุบัน เขาอยู่ในสภาพของผู้พิการมาตลอด 35 ปี ไม่มีญาติ ไม่มีมิตร อาศัยตัวคนเดียวในการดำรงชีวิตอยู่ณปัจจุบันนี้
เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามช่อง ช่วยกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดสั่นกระดิ่ง จะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามาค่ะ
เจริญพรโยม อยู่คนเดียวเหรอ
ครับ
เนี่ยนะ
ครับ
อ๋อและอันนี้บ้านโยมไหมเนี่ย
อันนี้โครงของบ้านป้า
อ๋อ
ลุง
เขามาทำให้เหรอ
นั่น ครับ
อ๋อ
แล้ว
คือที่จริงโยมไม่ได้อยู่ที่นี่
ไม่ได้อยู่ครับ
อ๋อมีคุณป้าเขามาช่วยปลูกให้เหรอ
ครับ
แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้
ก็ตรงนั้น
เพราะอะไร
พอย่าตายแล้วก็เขาไม่เขาต้องเริ่มรื้อตรงนั้นมารื้อ
คือทีแรกเขาอยู่กับย่าอยู่
ครับ
พอย่าเสียแล้วก็เขาก็รื้อที่รื้อบ้าน
รื้อบ้าน
ก็คือเขามาให้โยมอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อก็เลยต้องมาอยู่ต้องมาเลยอาศัยอยู่ที่นี่โยมเป็นอะไร
อุบัติเหตุ
เกิดอุบัติเหตุเหรอ
ครับ
เกิดรถชนไง
ผม
จากวันนั้นมาวันนี้กี่ปีนะ
ต้องกับพ.ศ. 30
30
วันที่ 1 เมษา
35 ปีแล้ว
ครับ
ที่โยมไม่สามารถเดินได้เลยตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่อุบัติเหตุเนี่ยนะ
ครับ ใช้แต่เมื่อก่อนใช้ไม้กระเท้าได้พอได้ พอมาหลังๆมันไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
กำลังเรา
ไม่พอ
อายุมาก
มือไม้นี่ก็ไปหมดเลยนะ
ครับ
มือไม้ไปหมดเลยตอนนี้โยมอยู่ในบ้านนี่คือก็ใช้ถัดเอา
ถัดเอา
ถูกไหมถัดเอานะ
ใช่ครับ
เห็นเชือกเห็นเชือกนะเวลาจะลุกต้องใช้ดึงเอาไหม
บางครั้งก็ต้องใช้ดึงดีก็ไว้ออกกำลังแขนด้วย
ที่อยู่ทุกวันเนี้ยหุงหากินยังไงทำเองหรือยังไงบ้าง
ตอนนี้มาหุงเอง
หุงเอง
ครับ
ก็หุงข้าวเองเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อแลกกับข้าวอ่ะ
บ้านป้าเขาส่งให้
อ๋อบ้านคุณยายเนี่ยนะ
ครับ
คือเขาก็ส่งให้เรา
ครับ
ช่วยเราใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อช่วยเราส่งให้บ้างแล้วเราหุงข้าวเอง
ครับ
ก็ทำเองทุกอย่างในบ้านเนี่ยนะ
ครับ
อ๋อทำเองทุกอย่างไปห้องน้ำด้วยตัวเองนะ
ครับ
อ๋อ
ถัดไป
ถัดไปนะ35 ปีที่เป็นแบบนี้นะ
ครับ
เนี้ยเรามีเงินอะไรบ้างได้เงินจากไหนบ้างใช้เงินจากอะไรบ้าง
อบต
อ๋อต่อให้
ครับที่เบี้ยยังชีพ
เท่าไหร่
อ๋อเบี้ยยังชีพ
ครับ
อ๋อได้สองอย่างนะ
ได้อย่างเดียวเพราะอายุเขายังไม่ถึง 60
อ๋อได้ไปเถอะก็คือได้
อ๋อ
เบี้ยผู้พิการอย่างเดียว
อ๋อได้ผู้พิการเท่าไหร่
800
800ได้ไอ้นั่นไหม
ประชารัฐ
แบบชารัฐไหม
ได้
ได้นะอันนี้คือที่ใช้
ใช่ใช่ใช่
จ่าย อ๋อใช้จ่ายในปัจจุบันนี้นะ อ๋อ และในบ้าน ไม่มีพัดลมเหรอไม่เห็นมีพัดลมใช้
มันเสีย
พัดลมเสีย
ครับ
อ๋อพัดลมเสียนะเดี๋ยววันนี้อาตมามาจากวัดเจ้าเจ็ดในนะโยมนะก็ เดี๋ยวก็จะมีสิ่งของมาให้นะ เอาสิ่งของมา อันนี้ทุกอยู่ไหม
ครับ
ทุกอยู่นะ เดี๋ยวมีของมาให้นะ มาสิ่งของมา ข้าวสารนะ ข้าวสาร ข้าวสารมา ข้าวสารมาให้โยมไว้5 ถุง ข้าวสารมาไว้5เอามา5 ถุง
น้ำดื่ม
น้ำดื่มอ้าวน้ำดื่ม
น้ำดื่ม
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 น้ำดื่มนะ น้ำดื่ม3 แพ็คนะ มา
3 แพ็ค ไข่ไก่60
อันนี้ไข่ไก่นะเรามีเตาอะไรไหม หรือว่า
ให้ป้า
อ๋อเดี๋ยวให้ป้าเขาไปนะ
น้ำมันพืช
น้ำมันพืชนะ น้ำมันพืช
5 ขวด
น้ำมันพืชน้ำมันพืช5 ขวดนะ
ปลา
น้ำปลา ซอส ซอสนะน้ำปลาซอส
ปลากระป๋อง
นี่ ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง30นะ ปลากระป๋อง30กระป๋อง น้ำตาลมา
น้ำตาล
น้ำตาล3 กิโล
ไข่เค็มปลาเค็ม
ไข่เค็มกับปลาเค็มนะไข่เค็ม
หมูหยองเข้าไป
หมูหยอง หมูหยอง น้ำพริก
กุนเชียง
ชอบกินน้ำพริกไหม
กิน
น้ำพริกเนี่ยคลุกข้าวได้
วุ้นเส้น
นะ
กุนเชียงพี่
ในกุนเชียงนะ
มาม่า
กุนเชียง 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 วุ้นเส้น อันนี้เป็นมาม่านะ กึ่งสำเร็จรูป อันนี้ขนม
นมตรงนี้
ขนมเอาไปเอาไปขนมไป อันนี้นมนะนมเอาอันนี้เอานมไว้1
ข้าว
ลังนะปกติกินนมไหม
กินครับ
น้ำยาล้างจาน
กินได้นะเอาได้ ผงซักฟอกห่อใหญ่ น้ำยาล้างจาน สบู่
ยาประจำบ้าน
ยาสีฟันนะ สบู่ยาสีฟันนะ อันนี้ยา สามัญนะเอาไว้ ใช้โยมนะ ดีใจไหม ฮะ ดีใจนะ เดี๋ยว ที่นอน เนี่ยใช้มากี่ปีนะ
หลายปีแล้ว
หลายปีนะดูมันดำเลยนะ แล้วก็ มุ้งก็เก่าด้วย นะ มุ้งก็เก่าด้วยนะเดี๋ยว ขออนุญาตเปลี่ยนให้เอาไหม นะ
ได้
เปลี่ยนเอาที่นอนมา เอาที่นอนมาหน่อย
มุ้งด้วย
เอามุ้งด้วยที่นอนหมอนมุ้งมา
เครื่องนอนทั้งชุดเอามาเลยทั้งชุด
นี่
นี่เครื่องนอน
โยมเอาที่นอนไป ส่งไปข้างหลังนะ
รวม
อันนี้เป็นผ้าห่มนะ ผ้าห่มอันนี้เป็น
หมอนก็มุ้งมุ้ง
หมอน แล้วก็มุ้งด้วยนะ เปลี่ยนใหม่เลยนะได้นอนของใหม่นะ ดีใจไหม
ครับ
แล้วเมื่อกี้พัดลมไม่มีใช่ไหมเอาพัดลมมาด้วยพัดลมมา
เรามาหนึ่งตัว
เอาพัดลมมา ได้เอาไว้ใช้เมื่อกี้ ขอยืมมาใช้ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้ไม่ต้องขอยืมแล้ว หยิบได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ผู้ใหญ่มารับไปผู้ใหญ่รับไป
ครับอย่าไปแข่งอย่าไปรับหงไม้หงไม้สอง
พัดลมนะ ได้มีใช้นะ ได้มีใช้ ดีใจไหมโยม ดีใจนะได้เอาไปใช้เดี๋ยวก็ ถ้าเราทำไม่ได้ก็ให้คุณป้าเขาเดี๋ยวป้าเขาคง ช่วยเอามาจัดการให้นะ โอเคเอาตังค์มาให้แกใช้หน่อย 2,000 นะเดี๋ยวให้ ตังค์โยมไว้ใช้ 2,000 นะ ใช้ 2,000 แล้วได้เอาไปใช้จ่ายได้เอาตังค์ ไปหาหมอนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ สู้ต่อๆไปนะ
ครับ
สู้สู้